โห
อุ้ย ลูกสองสองตัวอย่า
โอ๊ย พูดช้าไป
โทษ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
First blood. Double kill.
จะเหลวใช้มาต่อยกูอีดอก
ใจเย็น อืม
อุ้ยเมื่อไหร่เครื่องกูจะเลิกกระตุกวะไอ้เหี้ย
กูก็งงเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย ศูนย์ศูนย์ศูนย์คือมาทำเต้นท่าใส่กูไอ้เหี้ย ผม
ไม่ไหวเลยว่า
กูเลยเวทนามึงจริง
สมาธิก็ได้อะ
First blood. Double kill.
ปอดจบ จบตอนนี้ไปเข้าโซนฟรีตายหน่อยดิ
ทำไม
รู้สึกเล่นไม่ออกแล้ว
เออต้องไปวอร์มสักหน่อยละ
อืมต้องต้องไปวอร์มแล้วไม่ไหวแล้ว
ลูกซองก็กากขึ้นนะ
เออเนี่ยขนาดกระโดดข้ามโต๊ะยังกระโดดไม่ได้เลยมันนับสาอะไรยิงวะแม่งเอ้ยเครียดว่ะ
เราเลยชัดจัด แตกสอง
First blood.
หลังหมดแล้วแต่หน้า
Double kill.
เฮ้ยอยู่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 ระวังด้วย อีกตัว เฮ้ยบ้าน นี่ สวย
โอ้ไม่ไหวเลย
ไอ้บอไอ้บอ
ไอ้วะ อืมแปลว่าได้ไอ้บอลมาเยอะดิ
ได้มาเจ็ดลูก
ใช่ไหมโอ้
เจ็ด
ยตอนนี้ได้กี่โล
เจ็ด
โอเค
เฮ้ยกูระเบื่อจริงๆไม่เราความสนใจเนี่ยเหี้ย
ใจเย็น
ไม่สมควรมีเราที่อยู่ในสังคมอ่ะไอ้เหี้ย คนแบบเนี้ย
ๆเฮ้ย
ไอชิบหายหลังรุด สองตัวสองตัว ตัวนึงล้มละทุกคนอยู่
First blood. Double kill.
โอ้ทำไมกูเล่นก่อนแบบนี้วะ
ทีหลังเนี่ย ไปสะเอิดเต้นท่าแบบนี้ใส่ใครนะไอ้เหี้ยถ้าตัวเองเล่นกากอยู่อะเราเวทนา สะเอิดเข้ามา